วันนี้จะมาเล่น Free Fire นะคะ ก็เสียงแทรกหน่อยเนาะ โอเคเบาเสียง เราจะมาเล่นโหมดซอมบี้กัน โอเคเราหาโหมดซอมบี้ไม่เจอเนาะน่าจะอันนี้ก็ได้แต่ว่าเรามีจิ้งจอก มันชื่อจิ้งจอกเงิน โอเคมาถึงแล้วเราหาโหมดซอมบี้ไม่เจอมันเขาน่าจะลบทิ้งไปมั้ง แต่ไม่เป็นไรเล่นโหมดธรรมดาก่อนก็ได้ ได้ปืนมาไม่รู้ปืนอะไรก็ดูเอาเองแล้วกันเพราะเราไม่ถนัดเรื่องปืนเนาะไม่รู้ชื่อปืนรู้จักปืนพกกับสไน แค่นี้สไนดูไม่ออกหรอ รู้จักปืนพกอันเดียว โอเคเดี๋ยว ช่างที่เรา ช่างเถอะอยู่ใกล้วงละ ไปเถอะ โอเคเราเจอคน โอ้ยตูมไม่ได้อีกปืนนี้ ฆ่ามัน เราอัดอยู่ใช่ไหม มันจะอัดอยู่แหละ อืม เอ้า ลืมดูว่าหมด ไม่มีของยาเอ้ยอันนั้นน่าจะมีของยา จะไปฆ่ามัน อุตส่าห์มาถึงที่นะเว้ย มาถึงที่คือเราจะตายไม่ใช่มันตาย โอเค คลิปนี้เอาใจใส่ Free Fire แน่นอน เราอยู่ในวงเราไม่ต้องกลัวอะไร
ก็พัดลม
ไม่เจอคนว่ะ
เดี๋ยวนี้มันสองตัวสองพันเลย
ตอนแรกเห็นอยู่นี่ก็ยิงไปหลายทีแล้ว
ในทีวีอ่ะ มันก็ยี่ห้อนี้แหละไอ้ที่
ให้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 มายิงกันอย่างนี้ไงพี่
Quadra kill.
ต้องตาย มีของอะไรไม่ไปเก็บแล้วมันอยู่นอกวงบีบ เอาเอาปืนพก ปืนพกก็โหดได้โอ้ย ไม่เคยโดนยิงด้วยไม่เคยโดนฆ่าด้วยปืนพกหรอฮะ แตกหนึ่งสวย
Unstoppable!
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเมื่อกี้มาขับหน้าจอไม่ได้
Rampage!
โอเคฆ่าไปหนึ่ง งั้นเข้าเรื่องปืนนะก็ขอให้มันสูงได้ก็พอแล้วก็ต้องใช้ปืนพกด้วย คนละสิบเจ็ด โอเคเลยอีกสิบหกที่ต้องฆ่า อาจจะมีคนฆ่าไปแล้ว เชื่อดิว่าต้องมีคนที่เก่งกว่านี้ ตอนนี้ไป ให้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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยนกลืมกดอัด ปืนพกหมดก็ไม่บอกกันไม่บอกกันเลยเหรอ
Killing spree!
มีคนที่ดูอยู่แล้วมันแข่งเลยกันแน่ ช่างเถอะ คนละสิบสามคน มีสิบสองที่ต้องฆ่า เฮ้ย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  เฮ้ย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  กำลังจะตายแล้ว อย่าตาย ห้ามตายเด็ดขาด โอ้ย โอเคนะคะ ตามใหม่ แต่คนละ โลกนะ คนละโหมดคนละโหมดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ย ประตูอยู่ไหน
Help me!
โอ้ยตายเออเราต้องกดคำว่าเกิดใหม่นะคะ โอเค ถ้ามันหาเรื่องเราอย่างเงี้ยเราก็เอาคืนดีวะ เพื่อนอย่าไป ไม่ ไม่ต้องกลัวมัน แค่ไม่กลัวแค่มันก็ดีของเรานะ ก็จะน้ำพูดตรงๆมันจะแบบนี้นะเธอ โอ้ เฮ้ยเพื่อนกำลังจะไปช่วย แล้วไม่สนว่าเราจะตาย อย่าให้เพื่อนตายก็พอ อืม ตายแล้ว พูดปุ๊บนี่ตายปั๊บเลย โอเคเราตายรัวๆเลย แล้วก็แค้นมันมากเลยมันฆ่าเพื่อนเรา เราตายไม่สนเว้ย มันอย่าทำเพื่อนเรา เอ๊ะเอ๊ะคนใส่เสื้อสกินอย่างเงี้ย จำได้อยู่มันเก่ง เคย เคยเล่นกับมันอยู่ โคตรตึงเลย โอเค คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจใหม่ๆคลิปหน้าด้วยนะคะ ถ้ากดแล้วก็ขอบคุณค่ะ เราจะมีคลิปต่อไปให้ดูใหม่ๆเลยนะ